น้ำตาแห่งการรอคอย ประสบความสำเร็จไม่เท่าเชลซีและอาร์เซนอลจึงถูกล้อเลียนว่าเป็นทีมที่ทำได้ดีที่สุดแค่พยายาม ประสบความสำเร็จมากกว่าเวสต์แฮมและทีมอื่นในลอนดอน แต่ก็ถูกล้อเลียนว่าพวกคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่แต่กลับไม่เคยได้แชมป์ นี่คือสิ่งที่แฟนบอลท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องประสบพบเจอมาหลายสิบปี และกลายเป็นทีมที่โดนล้อเลียนมากที่สุด ทีมหนึ่งในฟุตบอลอังกฤษ วันนี้ความอัดอั้นความอัดอั้นตันใจคงสลายลงไม่น้อย หลังจากพวกเขาคว้าแชมป์ยุโรปอย่างยูโรปาลีกได้สำเร็จ ทว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือน้ำตาและอารมณ์ ที่แฟนสเปอร์สแสดงออกมา จะพาคุณไปย้อนเรื่องราวของอารมณ์ร่วมเหล่านั้นผ่านเส้นเรื่องประวัติศาสตร์ ที่ทำให้ท็อตแนมกลายเป็นผู้โดนเกลียดชังและล้อเลียนเสมอ กรุงลอนดอนเมืองหลวงของประเทศที่บ้าฟุตบอลที่สุดในโลกอย่างอังกฤษ มีหลากหลายสโมสรน้อยใหญ่ซ่อนอยู่ ซึ่งนอกจากพวกเขาจะแย่งชิงความเป็นหนึ่งในลีกที่ตัวเองแข่งขันแล้ว พวกเขายังแย่งกันเป็นสโมสรเบอร์หนึ่งของเมืองหลวงด้วย และสเปอร์สก็เป็นหนึ่งในทีมที่จะพยายามไปจุดนั้นเสมอเพราะไม่ไม่มีอะไรหอมหวานไปกว่าการได้ยิ่งใหญ่กว่าทีมคู่อริอย่างที่ได้กล่าวสเปอร์สคือทีมที่เป็นรองอาร์เซนอลและเชลซีในแง่ความสำเร็จช่วงหลัง และพวกเขาก็โดนทางห้องทีมนี้ล้อเลียนเป็น เป็นจนกลายเป็นมีมีที่กินระยะเวลาในโลกฟุตบอลมาอย่างยาวนาน เช่นเดียวกับ เช่นเดียวกับการที่แฟนสเปอร์พยายามยกตัวข่มทีมอื่นในลอนดอนก็ทำให้พวกเขาถูกมองว่าเป็นพวกอวดอ้างความยิ่งใหญ่ ดังนั้นสเปอร์สจึงอยู่ในสถานะถูกรุม จะว่าแบบนั้นก็คงไม่ผิดนัก สิ่งที่ยืนยันถึงความเกลียดชังและหมั่นไส้ที่ทีมอื่นมีต่อสเปอร์สได้ดีที่สุดคือคำว่า Spursy ซึ่งคำว่านี้หมายถึงพฤติกรรมหรือลักษณะของทีมที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จได้ แต่สุดท้ายกลับพลาดหรือทำพังในช่วงสำคัญ คุณจึงได้เห็นสเปอร์สกลายเป็นทีมทีมที่โดนล้อทุกครั้ง และเกิดภาพจำในลักษณะของทีมที่มักจะขึ้นนำก่อน แล้วแพ้ในนาทีสุดท้าย ฟอร์มดีทั้งฤดูกาลแต่พลาดแชมป์หรือเล่นดีตลอดเกม แต่ขาดความเด็ดขาดในเกมสำคัญ นั่นคือสิ่งที่แฟนสเปอร์แบกรับคำล้อนี้มาเสมอและกดดัน ถึงแม้พวกเขาจะพยายามเท่าไร ไม่ว่าจะมีการลงทุนสร้างสนามใหม่ เปลี่ยนเอาโค้ชที่มีชื่อเสียงมาทำหน้าที่และทุ่มเงินซื้อนักเตะดีมารวมทีม แต่คำสาปนี้ก็ไม่สามารถลบได้มาอย่างยาวนาน และการเป็นสเปอร์สก็ยังคงเป็นอยู่เช่นนั้น จนจนกระทั่งวันที่พวกเขาชูโทรฟี่ยูโรปาลีก ซึ่งเป็นภาพที่แฟนบอลของพวกเขาหลายคนแสดงความความรู้สึกอารมณ์ออกมาอย่างเต็มเปี่ยม และหลายคนถ้าเอ่อถึงขั้นมีน้ำตาเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่เรื่องของผลงานในสนามเท่านั้นที่สเปอร์สมักโดนทีมอื่นล้อเลียนมันแต่อาจจะรวมถึงที่ละเอียดอ่อนอย่างเรื่องเชื้อชาติและชาติกำเนิดเลยทีเดียว เรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปไกลหน่อย เพราะสเปอร์สเป็นสโมสรที่ตั้งอยู่ในชุมชนชาวยิวอพยพ โดยย่านท็อตแนแฮมสแตมฟอร์ดฮิลล์แฮกนีย์ไฮเบอรีไวท์ฮาร์ตเลนและย่านอื่นๆ ทางตอนเหนือของกรุงลอนดอน เป็นพื้นที่ที่มีชาวยิวอพยพมาตั้งรกรากจำนวนมาก ตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ทำให้หลายคนในชุมชนนี้เป็นแฟนบอลสเปอร์สเตย์และกลายเป็นฐานแฟนบอลยิวเนาที่ค่อนข้างใหญ่ พวกเขาใช้ฟุตบอลเป็นที่รวมตัวประกาศตัวตน มันจึงไม่ใช่แค่การเชียร์ฟุตบอลเท่านั้น แต่มันเป็นการแสดงออกของเราผู้อพยพ ที่เข้ามาแสวงหาโอกาสใหม่ในประเทศนี้ว่า พวกเราก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน ซึ่งมันเป็นธรรมดาที่เมื่อบรรดากลุ่มผู้อยู่มาก่อน ได้เห็นการแสดงออกของผู้อพยพ และด้วยความที่ชาวยิวมักมีภาพจำในแง่ของชนชาติที่ฉลาดทำธุรกิจเก่ง และชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่น แฟนบอลหลายทีมในลอนดอนโดยเฉพาะเชลซี อาร์เซนอล และเวสต์แฮมจะเรียกพวกแฟนบอลสเปอร์สพวกเหยียด ซึ่งก็คือการเหยียดเรื่องเชื้อชาติกันนี่แหละ การฟาดฟันและเป็นที่เกลียดชังที่ทีมในลอนดอนมีมาอย่างยาวนาน และเรื่องมันมาถึงเอ่อเรื่องมาถึงเรื่องของการเหยียด แฟนบอลก็ได้ทำการตอบกลับทุกคำเหยียดนั้น เป็นประโยคที่พวกเขาเขาใช้ตะโกนเชียร์ในสนามว่า Yid Army ซึ่งกลายเป็นการแสดงออกว่า คุณจะเหยียดเราไม่ได้ เพราะเราภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นมันแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลไม่เคยอยู่นอกเหนือการเมือง เสียงเชียร์ในสนาม สามารถเป็นทั้งเครื่องมือในการสู้กับการกดขี่ และพื้นที่ที่สร้างพลังใจให้คนกลุ่มเล็กๆ บนโลกใหญ่ แน่นอน มันไม่ได้ราบรื่นเสมอไป องค์กรสิทธิมนุษยชนและกลุ่มชาวยิวบางส่วนไม่เห็นด้วยกับการใช้คำว่ายิดแม้แต่โดยแฟนสเปอร์สเองเพราะมันมีรากที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ การเชียร์สเปอร์สในบางมุมกลายเป็นการแสดงออกทางสังคม มันคือการรวมพลังของกลุ่มคนที่เคยถูกทำให้รู้สึกแปลกแยก ให้กลายเป็นพวกเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนสเปอร์สยึดมั่นจนถึงตอนนี้ ประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนได้ด้วย ความสำเร็จระยะยาวจะแม้กระทั่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า หรือก่อนจะในช่วยถ้วยแชมป์สเปอร์ก็ยังคงยังเป็นทีมที่โดนล้อเลียนสนุกสนานด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามถึงตอนนี้มันเป็นวันที่พวกเขาสลัดคราบของคำว่า Spursy ทิ้งได้สำเร็จ และถ้วยแชมป์ยุโรปถ้วยนี้ ยูถ้วยนี้จะเป็นจุดจุดเปลี่ยนที่ช่วยยกระดับอะไรหลายๆ สิ่งในสโมสรแห่งนี้ ถ้วยแชมป์ยูโรปาครั้งนี้ อาจจะไม่สามารถรีเซ็ตภาพไม่สามารถรีเซ็ตภาพลักษณ์ของสโมสรทั้งหมด ตามที่เก่ามาได้ แต่ที่แน่ๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นถ้วยที่ทำให้แฟนทีมอื่นได้กลับมามองสเปอร์สอย่างให้เกียรติมากขึ้น เช่นเดียวกับแฟนบอลของพวกเขาที่เกิดความมั่นใจ ยุคสมัยที่สดใสจะรออยู่ข้างหน้า และทำให้เกิดแนวโน้มที่ดีสำหรับการลบลาคำว่า สเปอร์ซีออกจากพจนานุกรมฟุตบอลอังกฤษได้ในอนาคต นอกจากนี้การได้แชมป์ยูโรปาลีกยังยกระดับโปรไฟล์สโมสรแทบจะทันที เพราะการได้ไปเล่นในฟุตบอลยูฟาแชมเปี้ยนลีก นอกจากจะได้เงินราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือเข้ามาจากค่าลิขสิทธิ์สเปอร์ส จะถูกนับรวมเป็นทีมที่มีสถานะเป็นท็อปทีมของยุโรปอย่างเป็นทางการ และมันจะช่วยให้มีผลต่อความสนใจของนักเตะเก่งๆ ที่อยากย้ายมาเล่น และต่อรองในตลาดซื้อขายได้ง่ายขึ้น และเหนือสิ่งอื่นใดคือ นักเตะหลายๆ คนในทีมชุดนี้ที่ไม่เคยคว้าแชมป์มาแชมป์มาก่อน จะได้สร้าง ดี เอ็น เอ แห่งผู้ชนะ ที่เราได้เห็นจากอากัปกิริยาของซนฮึงมิน หรือเจมส์แมดิสัน สตาร์ของทีม หลังจากที่พวกเขาได้ครองเหรียญทอง และชูถ้วยแชมป์สายตาของพวกเขาได้ส่งต่อความมั่นใจให้คนรอบข้างอย่างไม่ต้องสงสัย ต่อจากนี้ นักเตะจะมีอาการสั่นเดิมพัน น้อยลง เพราะเมื่อมีถ้วยแรกได้ ถ้วยต่อไปก็จะไม่ไม่ไกลเกินฝันอีกต่อไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะลืมไม่ได้คือถ้วยยุโรปถ้วย ยุโรปถ้วยนี้คือการคืนความศรัทธาให้แฟนบอล พอแฟนสเปอร์ขึ้นชื่อเรื่องการทุ่มใจใน กับทีมแม้ไม่ได้แชมป์ถ้วยนี้ จะเหมือนของขวัญสำหรับความอดทน และสร้างโมเมนตัมของความหวังในอนาคต มันอาจเป็นจุดเปลี่ยนจากปีหน้าพวกเรามาแน่ กลายเป็นปีที่แล้วคือจุดเริ่มต้นของพวกเรา